ครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ชื่อดังของเรานะครับคุณหมอช้าง - ทศพร ศรีตุลาที่จะมาแนะนำที่ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณจักริดด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีคุณจักริดแล้วก็หมอช้างอย่างเป็นทางการด้วยนะครับเมื่อสักครู่ทางขออนุญาตเรียก พี่กบแล้วกันนะครับหลังจากที่พี่กบให้ข้อมูลไปแล้วแล้วก็บอกรายละเอียดมาเยอะพอสมควร ทีนี้อาจจะต้องถึง ทางหมอช้างแล้วครับว่าวิธีการเลือกจะเลือกยังไงเพราะว่าวันนี้ซ้ายมือของทางพี่ๆสื่อมวลชนเราจัดเต็มกันมาก
ครับก็จริงๆเนี่ยตรุษจีนปีนี้อย่างที่พี่กบบอกนะก็คือวันที่17กุมภาพันธ์นะครับคือปีนี้ก็เป็นปีที่อาจจะ
ครับ
พิเศษกว่าปีอื่นๆนะครับผมอธิบายเรื่องปีม้าไฟก่อนนะครับคือ โดยปกติเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ธาตุที่เป็นเบสของตัวเอง
ของตัวเองครับ
นะครับอย่างเช่นสมมติมีใครเกิดปีชวดไหมปีหนู
มีไหมฮะ
เนี่ยชงนะฮะไปยืนตรงเคาน์เตอร์กาแฟได้เลย
ยกมือหน่อย
<laughs> คือคนปีหนูเนี่ย เบสของเขาเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะครับหรือถ้าสมมติเราเกิด
น้ำครับ
ปีระกาเนี่ยเบสของเราจะเป็นธาตุทอง นะครับแต่ว่าทีนี้ไอ้หนูกับระกาจะมีตั้งหลายรอบ
ครับ
แต่ละรอบมันก็จะมีธาตุที่เป็นท็อปปิ้ง
ประจำ
มาแปะอีกดังนั้น1ปีเนี่ยมันมีได้2ธาตุ
ครับ
ก็คือธาตุเดิมของตัวเองและก็ธาตุที่มัน
เป็นหมุนเวียน
หมุนเวียนเปลี่ยนไป
ครับ
ม้าเนี่ยมะเมียเนี่ยเบสเนี่ยเป็นธาตุไฟ และบังเอิญม้า2026เนี่ยไอ้ธาตุที่มาท็อปปิ้งเนี่ยก็เป็นธาตุไฟ เพียวมัทฉะคือแบบ
โอ้โห
ไม่มีอะไรไม่ต้องเป็นลาเต้คือไม่ต้องผสมอะไรเลยคือ
เทไฟลุกโชนเลยนะ
เป็นไฟทางเดียว
ครับ
นะครับทีนี้จริงๆผมว่าทุกธาตุมันก็มีดีมีเสียนะครับแต่ว่าบังเอิญข้อดีของการเป็นธาตุไฟเนี่ยคือ ธาตุแบบเพียวๆเนี่ยเวลาทำนายมันทำนายง่ายเพราะมันไปในทางเดียวกัน
ครับ
นะครับปีที่ผ่านมาถ้าท่านได้ติดตามเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญที่ผมพูดในเรื่องของโหราศาสตร์คือดาวเปลี่ยนดาวตรีเทพดาวสามดวงเปลี่ยนในเดือนเดียวกันดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์ ย้ายราศีในช่วงประมาณพฤษภาคมปีที่แล้วซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ตั้งแต่เราทำงานมาเราไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
นะครับมีคนถามว่าแล้วมันจะทายยังไงปีที่แล้วผมบอกว่าก็ไม่รู้ทายยังไงเพราะว่า
อ้าว
เราไม่เคยเห็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นเราจะได้เห็น
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ทำนายปีแล้วเพราะเราไม่เคยเห็นเราไม่เห็นดวงดาวแบบนี้นะครับแต่ว่าปีข้อดีคือปีที่แล้วเนี่ยพอดาวมันย้ายไปเยอะเนี่ยปีนี้ไม่เหลือดาวให้ย้าย
ครับ
นะครับ
อ๋อก็ย้ายไปหมดแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วโอเคครับ
ย้ายหมดแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย ความ มั่นคงก็จะมากขึ้น
ครับ
นะครับดังนั้นในโดยเฉพาะเรื่อง
อืม
ในหมวดผมเนี่ยผมอยู่ในกลุ่มความเชื่อนะ
ครับ
คือ ดัชนีชี้วัดว่าความเชื่อจะมากน้อยเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมดูจากยอดวิวในช่องตัวเอง
อืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยท่านทำงานท่านก็จะทราบว่าด้วยอัลกอริทึมที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ด้วยจำนวนคอนเทนต์ที่มันมีมากขึ้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ย
ครับ
ช่องเรามันคงจะคนดูน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคอนเทนต์ดวงปี
อืม
69 ที่ลงไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
2-3 สัปดาห์เนี่ยในทุกแพลตฟอร์มรวมกันเนี่ยประมาณ10 กว่าล้านวิว ซึ่งเยอะกว่าปีก่อนๆ
โอ้
ผมเป็นหนึ่งในนั้น
เอาอย่างนั้นใช่ไหมขอบคุณ
เป็นล้านไหน
ท็อปก็ขึ้น
มากขอบคุณมาก
วิวเลยดูซ้ำแล้วซ้ำอีก
ท็อปก็ขึ้นใช่ไหมครับ
นะครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ให้เรารู้สึกคือเมื่อไรก็ตามที่คอนเทนต์นี้มันเติบโตแสดงว่าคนมีปัญหาเยอะ
ครับ
นะครับคน
คนดูเยอะแสดงว่าก็ต้องการที่พึ่ง
เริ่ม
คนต้องการที่พึ่ง
อันนี้ต้องเยอะแล้วเราก็แปลกปีนี้ทำไมคนดูเยอะผิดปกติ
ครับ
นะครับก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันอาจจะคนก็ต้องการทีนี้ท่านก็จะคิดว่าไอ้คนที่ดูเนี่ยจะเป็นแต่แบบผู้ใหญ่หรือเปล่านะจริงๆท่านไปดูหลังบ้านผมเนี่ย คนดูในช่องผมเนี่ย ทั้ง Gen Z Gen Y จริงเราเป็นคน Gen X นะแต่ว่าคนที่ติดตามเราอะ
อ๋อ อืม
หลังบ้านเราเนี่ย เนี่ย 32% เนี่ย24ถึง 34 32% ถ้าเท่ากัน
อืม ครับ
35ถึง 44นะครับคือเราจะคิดว่าไอ้คนดูเรื่องนี้มันจะเป็นคนที่แบบ
อืม
เป็นผู้ใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆจริงๆมันก็ไม่ใช่นะดังนั้นเนี่ย
อย่างเดียวไหม
ความเชื่อมีอยู่กับทุกวัย
จุงไหวและปัจจุบันเนี่ยในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยของเดิมเราไหว้ตรุษจีนเพราะวัฒนธรรม
ครับ
แต่ปัจจุบันเราไหว้ตรุษจีนเพราะความเชื่อ
อืม
บางคนไม่ได้สนใจเรื่องวัฒนธรรมว่าเมื่อก่อนเราไหว้เนี่ยเพราะว่าอากงอาม่า ไหว้มา
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไหว้มารุ่นลูกก็ต้องทำต่อแต่ปัจจุบันเนี่ย
ก็ต้องไหว้ตาม
การไหว้ในช่วงเทศกาลในหลายๆเทศกาลเนี่ย
ครับ
เหตุผลหลักไม่ได้เป็นเรื่องวัฒนธรรมแล้ว
อืม
เป็นเรื่องความเชื่อและเป็นเรื่องคอนเทนต์
ครับ
ที่ได้รับมาดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย ผมเห็นตัวเลข 20% เนี่ยสบายแน่นอนนะ
<laughs> ปีม้าปีขาล
นะครับไม่นับคูปองส่วนลด 15% นะครับ
ครับ อืม
ต้องพุ่งไปมากกว่านั้น
เราไม่ได้ใช้คูปองส่วนลด 15% นะครับเรา
โอ้เยี่ยมเลย
20% เพียวเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเชิงของการว่าคือที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าพฤติกรรมของคนที่สนใจในคอนเทนต์เหล่านี้
ครับ
มันเป็นกลุ่มคนที่อายุน้อยลงนะไม่ได้เฉพาะแบบ
ครับ เจาะจงเฉพาะ
Gen X Gen Baby Boomer อย่างเดียวอะไรเงี้ย
คนที่แบบเจนที่ผ่าน มา ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมาสอดคล้องกับของที่ทางท็อปเนี่ยจัดมาคือผมจะบอกมันมาดู
อืม งั้นเราลอง move ดูไหมโอเคงั้นขออนุญาต move กันนิดนึงนะครับได้ครับ
เอา move มานี่มาดูนะครับ นี่คืออย่างชุดนี้เนี่ยซาแซรมสมบูรณ์เนี่ย
อืม
399
อืมครบหมดนะครับ
คือคุณอยากจะไหว้เจ้าในช่วงตรุษจีนเนี่ย 399
อืม
เอาจริงๆกินชาเขียว2แก้วเนี่ย
ก็เกินแล้วครับ
ถูกไหมกินชาเขียว2แก้วเนี่ยคือต้องอธิบายว่าไอ้ของไหว้เจ้าเนี่ยมัน ความหมายคือเพื่อการไหว้แต่สุดท้ายอ่ะเราเป็นคนกินถูกไหม
ใช่
ถูกไหมจุดธูปเสร็จแล้วอาหารมันไม่ได้หายไปนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยอาหารมันจะกลับมาลงท้องเราดังนั้นเนี่ย39เนี่ย
อืม อันนี้ครบ
399อ่ะ
สามสามแสน
คือเทศกาลตรุษจีนปีนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะครับใครที่แบบ ฉันไม่ได้อยู่หลายคนอ่ะจะไปเอาชุดใหญ่มันไม่ได้ให้ใครกินไปเคาะเรียกข้างห้องเดี๋ยวเขาก็ตกใจอีกถูกไหมดังนั้นเนี่ย
อืมใช่
คุณก็เริ่มต้นจาก399ได้หรือบางคนบอกเอ้ยมี
ครับ มีชุดใหญ่กว่านี้ไหม
ผลไม้หน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีผลไม้มานะครับแต่แน่นอนแต่ละคนเนี่ย
จะได้ครบ
ความมั่งคั่งก็ไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนบอกว่าอาจารย์ ที่บ้านเนี่ยเห็นอากงอาม่าเขาไหว้กันมันชุดใหญ่ๆหน่อยเนี่ย
ครับ
ก็คือบางทีไม่ได้ไหว้อย่างเดียวบางทีไอ้ของไหว้มันต้องถ่ายรูปลงไอจีด้วย
อืมอ๋อ
นะครับ
ต้องสวยงาม
มันต้องเป็นหน้าเป็นตา
ต้องเป็นโซเชียล
นะครับคือไม่ได้ว่าบอกไหว้อย่างเดียวไปไหว้แล้วต้องแบบมีคนมาสาธุในรูปเราหน่อยท่านก็อาจจะเถิบมาชุดพวกอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
จริงๆเนี่ยใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยราคาไม่ได้แบบเมื่อกี้399ฮะ เซตนี้เนี่ยมีเป็ดโผล่มาด้วยเนี่ย
อืม
799
ครับ
คือในภาวะเงินเฟ้อปัจจุบันเนี่ย799เนี่ย ได้เป็นแบบเนี้ยแล้วเอาไปทำทานกันได้ทั้งครอบครัว
ครอบครัว
ครับ
นะครับหรือบางคนเนี่ย โพสต์ก่อนหน้านี้ขึ้นเครื่องบิน First Class อะไรไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องมี option บางอย่างในงานไหว้เพราะเดี๋ยวนี้ First Class ก็เสิร์ฟคาเวียร์
ครับ
ถูกไหม BC ก็เริ่มเสิร์ฟคาเวียร์แล้ว ของไหว้เราก็ต้องให้เหมือนบนเครื่องบินหน่อย
อืม
แต่เห็นราคาคาเวียร์เนี่ยเมื่อกี้ตอนมาตรวจเนี่ยผมบอกเฮ้ย
ไม่ถึงพัน
ไม่ใช่คุณไปติดผิดเดี๋ยวมีปัญหาดราม่านะ
เออ
มันจะมีเหรอคาเวียร์ เนี่ยออเชสตาเนี่ย
อืม
890 บาทนะ
ครับ
ใช่
นะครับ15 กรัมนะฮะไม่ใช่2 กรัมนะคือหมก8นี่แบ่งมาช้อนหนึ่งหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่แค่ช้อนเดียวแล้วหมดเออ
ไม่ใช่นะครับ
นี่ครับหรือบางคนก็จะมีแบบซีฟู้ดมีผลไม้
อืม
คือจริงๆไอตัวรายละเอียดว่าอะไรหมายความว่ายังไงเนี่ยปีนี้ทางท็อปเนี่ยจัดเต็มนะคือ เอาง่ายๆต่อให้เราไม่รู้เรื่องตรุษจีนนะไม่มีความรู้เลยนะ
อืม ครับ
เรามีป้ายที่แบบ เป็นฟอนต์สำหรับทุกวัยอ่านได้ นะครับ
บอกไว้อยู่แล้ว
ตั้งไว้อยู่ตรงทุกจุดที่เป็น ของไหว้อะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นผลไม้อยากได้เรื่องอะไรอ่ะคือคุณต้องการเรื่องโชคอ่ะคุณก็
อืม
หยิบอันนี้ไปคุณต้องการเรื่องความรักคุณก็เอาอันนี้ไปคือคนเราบางทีในหนึ่งบ้านเนี่ยความต้องการมันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
บ้านหนึ่งอาจจะต้องการทั้งรัก health wealth love คือครบทุกเรื่องเนี่ยคุณก็เลือกไปแต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่ต้องขอพูดหน่อยคืออันเนี้ย
อืมครบหมด
ส้ม 17.5 เนี่ย ผมได้ทานแล้ว
เป็นไงครับ
อร่อยมากนะ จริงๆในงานมีหรือแกะจากตรงนี้มาแจกได้ไหม <laughs> ไม่อร่อยท่านทานเนี่ย ความหวาน 17.5 เนี่ยเฮ้ยจริงๆผมว่าส้มอันนี้ทำออกมาแบบมหัศจรรย์มาก
ต้องลองนะครับละมุนลิ้น
แล้วก็ที่ปัจจุบันเนี่ยคนนิยม คือเอาพูดจริงๆบางคนเนี่ยเป็นมือใหม่แล้วก็
ครับ
ไหว้บรรพบุรุษไหว้หลานจีไม่อะไรแต่ว่าไหว้อันหนึ่งที่เขาไม่พลาดเลยเนี่ยคือไหว้ไฉสิงเอี๊ยะ
อ๋อ
เพราะว่าวันไหว้วันที่16 กุมภาเนี่ยเอาจริงๆวันไหว้เนี่ยคือวันสุดท้ายของปีนะเพราะวันปีใหม่คือวันที่
ครับ
17วันที่16ในการไหว้เนี่ยมันเป็น thank you party นะคือการแสดงความขอบคุณต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วขอบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเรามาตลอดทั้งปี
ครับ
แต่ไอ้คืนวันที่16เนี่ย เข้าวันที่17เนี่ยเขาดาวปีใหม่หรือเขาดาวตรุษจีนเนี่ยอันนี้เป็นการขอพรเพื่อตัวเอง บางคนเนี่ย ซีเรียสเรื่องนี้มากกว่า
ครับ
นะครับคือเจ้าเจ้าอะไรไม่รู้แล้วเอา
แต่ฉันต้องไหว้
ของฉันเนี่ย
อันนี้ insight มาก
ไฉซิงเอี๊ยะเนี่ยคือโดยเนี่ยผู้ไฉซิงเอี๊ยะเสด็จมานี่
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยคือ ไฉซิงเอี๊ยะเนี่ย เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่แบบ ติดอันดับการแชร์ของคน
อืม
คนเนี่ยรอไหว้ เทพเจ้าแห่งโชคลาภทุกปีนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ปัญหาเดิมคือผมจะบอกว่ากระดาษไหว้แต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันท่านไปซื้อกระดาษ ไหว้บรรพบุรุษมาไหว้ไฉสิงเอี๊ยะไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยปัญหานี้ก็หมดไปมาที่ท็อปนะ
จัดไว้ให้แล้วนะครับ
มีไฉสิงเอี๊ยะ
เป็นเซต
อืม
ไฉสิงเอี๊ยะแบบเริ่มต้นเนี่ย599เนี่ย หิ้วไปเนี่ยแบบ
อืม
โหใหญ่ใหญ่มากนะครับหรือบางทีเนี่ยของพวกนี้นะบางทีเราไม่ได้ซื้อไปแบบของเราเองนะบางทีผมซื้อไปแจกก็ได้นะ
ครับ อ๋อ
คือคนได้ดีใจ
อืม
ใช่ไหมคือแบบเฮ้ยถึงเวลาปุ๊บเนี่ย
ไหว้ได้เลย
แกะไอ้นี่มาแล้วก็ขอโต๊ะอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
คือโต๊ะต้องซื้อเองนะคือ
อืม
ขอมีโต๊ะอย่างเดียวแล้วก็เอามาตั้งแล้วก็ขอพรได้เลยหรือ
สะดวก
ครับ
ชุดไหว้บางชุดเนี่ยเขาใส่กระเป๋ามา
อืม
เขาเป็นแบบ หิ้วไปปุ๊บคุณเอาไปไหว้เองก็ได้เอาไปตั้งฝากคนอื่นก็ได้แบบนี้นะครับฤกษ์ไฉสิงเอี๊ยะปีนี้เนี่ยตรงกับ
ครับ
คือวันที่16 กุมภาพันธ์นะครับก็ตอน
อืม
5 ทุ่มแล้วก็จะข้ามไปถึงตี 1ของวันที่17นะครับตัวเราซึ่งเป็นผู้ไหว้เนี่ย
ครับ
หันหน้าไปยังทิศใต้
อืม
นะครับคือสมมติว่าทิศใต้อยู่ตรงนี้เวลาไหว้แล้วก็ยืน หันหน้าไปที่ทิศใต้
ครับ
นะครับไฉสิงเอี๊ยะหันหน้ามาหาเรานะ คือบางทีพอไม่ได้อธิบายเนี่ยคนก็จับไฉสิงเอี๊ยะหันหน้าไปทิศใต้หมดแล้วก็ยืนไหว้หลังไฉสิงเอี๊ยะอยู่นะครับ ใต้เนี่ยเฉพาะคน
เฉพาะคนไหว้
ใต้คนไหว้
ไหว้
โอเค
ไฉสิงเอี๊ยะ หันมาหาเรา หันมาหาเรานะครับแล้วก็ ของไหว้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยคือท่านมาที่ท็อปอ่ะ
ครับ
หิ้วไปเลย
อืม
เร็วมากไม่ถึงนาทีท่านจะได้ชุดไหว้ ไฉสิงเอี๊ยะ
ครับ
นะครับหรือบางทีท่านไม่ได้มาเนี่ย ออนไลน์เนี่ยท่านก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์หรือชุดไหว้พวกนี้เราก็จองผ่านออนไลน์ได้
ครับ
นะครับ
มีทริคในการจัดโต๊ะไหว้ไหมครับหมอช้าง
คือจริงๆหลักการเนี่ยคือสิ่งสำคัญเนี่ย ปกติอีเวนต์ตรุษจีนเนี่ยเขาเป็นอย่างที่ผมบอกคือเขาเป็นการ ขอบคุณเพราะคนจีนเนี่ยเน้นคุณธรรมเรื่องของความกตัญญู
อืม
นะครับเป็นการขอบคุณช่วงเช้าตรู่เนี่ยก็ขอบคุณ ให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเราหรือว่าในบ้านของเราบ้านมีตีจูเอี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่ละบ้านที่เหมือนกันช่วงสายเนี่ยก็เป็นการขอบคุณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
นะครับด้วยระลึกถึงด้วยอาหาร
อืม
นะครับของไหว้